สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มเบญจภาคีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็ได้นำ สมเด็จพระนางพญา ครับพิมพ์ สังฆาฏินะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมได้ศึกษาและสะสมตามแนวทางการสะสมพระแท้ นะครับ ก็ พิมพ์นี้นะครับถือได้ว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับของหมวดพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กก็จะมีพิมพ์สังฆาฏินะครับพิมพ์ อกนูนเล็กแล้วก็พิมพ์เทวดานะครับหรือว่าพิมพ์อกแฟบนั่นเองนะครับ เรามาเปรียบเทียบนะครับองค์ดำด้านซ้ายของท่านผู้ชมนะครับก็จะได้มาก่อนนะครับผมได้มาก่อนแล้วก็องค์ด้านขวาก็จะได้มามาทีหลังนะครับมาได้มาจากคนละที่คนละทางเลยนะครับผมคนละจังหวัด นะครับแล้วก็ เป็น เป็นโอกาสที่ดีนะครับแล้วก็นำได้นำมาให้เพื่อนๆได้ได้ชมกันนะครับ ก็ดูพิมพ์ทรงนะครับเหมือนกันนะครับ อ, องค์ขวาจะ องค์ขวา องค์ขวาจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับใหญ่กว่าเพราะเพราะอะไรนะครับเพราะเพราะการตัด ตัดนะครับตัด ตัดปีกกว้างนะครับเขาเรียกว่าตัดปีกกว้างกว่านะครับ แล้วก็ตัด ฐานกว้างนะครับ ก็จะดูดูใหญ่กว่านะครับแต่แต่จริงๆแล้วองค์พระเท่ากันนะครับ เป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ ถ้าเทียบ จะมีองค์บางองค์หนานะครับตัวนี้ก็ก็ก็ขึ้นอยู่กับการ การกด ของดินนะครับถ้าดินดินเยอะนะครับก็ก็ก็จะมีความ หนาขึ้นมานะครับ ก็ ดูดูดูอย่างนี้จะจะมีขนาดที่ต่างกันนะครับแต่ว่าแต่ว่าตัวองค์พระนะครับตัวองค์พระจะ เท่ากันเลยนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังปรากฏลายนิ้วมือนะครับ คุณสมบัติของพระ พระนางพญาหรือว่าพระกรุนะครับพระที่เป็นพระเนื้อดินเผานะครับก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันตาม ตาม กายภาพนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจะจะไม่เหมือนกัน ซะทีเดียวนะครับของของแต่ละองค์นะครับ แม้แม้ว่าจะออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกันนะครับเนื้อดิน ก็จะต่างกันนะครับก็จะมีสีสันนะแล้วแต่ว่า เราจะ ขึ้นอยู่กับการเผานะครับขึ้นอยู่กับการเผาก็จะมีสีดำสี แดงสี เหลืองนะครับสีสีออกเหลืองพิกุลนะครับแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับที่เป็น เผาไฟได้ได้ได้แกร่งนะครับก็จะก็จะมีสีสันที่ที่แตกต่างกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีปรากฏ ลายนิ้วมือนะครับก็ก็จะ มีมีลักษณะนี้นะครับก็จะมีมากมีน้อยก็ต้องมีนะครับด้านด้านข้างนะครับทั้งสามด้านนะครับก็จะ ก็จะต้องปรากฏนะครับปรากฏเป็นเป็นรอยสับตอกนะครับรอยสับตอกนะครับ ดูด้านหน้าชัดๆนะครับก็ก็จะมี ลักษณะการนั่งป่า ปางมารวิชัยนะครับก็ก็กะด้านซ้ายนี่คือเขาเขาจะตัดปีกกว้างกว่านะครับก็จะทำให้เราดูดูเป็นพิมพ์พิมพ์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับนิดหนึ่งนะครับ นะครับก็จริงๆแล้วก็คือขนาดเดียวกันนะครับแม่พิมพ์เดียวกันแต่ว่า เนื้อหาของดิน ก็จะแตกต่างกัน นะครับเนื้อหาของดินก็จะแตกต่างกันองค์องค์ ขึ้นอยู่กับว่า แร่แร่ที่เม็ดกวาดเม็ดทรายเนี่ยครับที่ที่ใส่เข้าไปในองค์พระนะครับว่า ว่าจะเป็นแร่ ที่ลอยขึ้นมาบางทีก็ ฝังอยู่ข้างในเนื้อองค์พระนะครับ นะก็ก็จะ มีลักษณะต่างกัน บางองค์ก็โดนตัด สับตอกด้านข้างนะครับบางองค์ก็จะ เห็นเป็นรอยครูดของเม็ดแร่เลยนะครับ บางองค์ก็ก็ไม่ไม่เห็นนะครับแล้วแต่แล้วแต่เลยนี่คือไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ <coughs> ไม่เป็นสาระสำคัญนะครับก็จะดูที่ธรรมชาติมากกว่านะครับ ดูที่ธรรมชาติความเก่ามากกว่านะครับ ดู พุทธลักษณะนะครับก็เป็น เป็นการนั่ง มานะครับนั่งนั่งปางมารวิชัยนะครับ ครับ มารวิชัย นะครับชนะมารนะครับมารวิชัย ก็ก็ก็จะมือมือขวาก็จะพาดพาด พาดหน้าแข้งขึ้นมานะครับก็จะเห็น เห็นเป็น เข่าเข่า เกินเกินออกมานะครับก็จะมี ตรงใต้ ใต้แขนซ้ายนะครับของพระแล้วก็จะมี มี เขาเรียกว่าเป็นชายจีวรนะครับชายจีวรที่ที่เป็นเส้นออกมาจาก บริเวณข้อศอกบริเวณแขนนะครับนะก่อนก่อนถึงข้อศอกนะครับก็จะเป็นเป็นผ้าจีวรที่ที่ ท่านได้แกะนะครับแกะแกะ แกะแม่พิมพ์ให้ให้ให้มีชายจีวรพาดลงมานะครับที่ที่หัวเข่านะครับก็ก็จะเห็นเป็นเป็นเส้น เนื้อเนื้อเนื้อเกินตรงนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็ก็จะปรากฏ แบบนี้นะครับเหมือนกันให้เห็นนะครับ แล้วก็ อ่า อ่าสัง เขาเรียก จีวรจีวรที่ เขาเรียกบางคนก็เรียกสังฆติด้านนอกบางคนก็จริงๆแล้วเป็นเป็นจีวรนะครับก็จะก็จะพาดพาดขึ้นหัวไหล่แล้วก็ไปเชื่อมกับ ไปเชื่อมกับที่หูด้านซ้ายขององค์พระนะครับก็ก็จะเป็นลักษณะแม่พิมพ์แบบนี้นะครับ สำหรับพิมพ์สังฆตินะครับ นะครับนะแล้วก็ ก็สังฆติก็จะ สังฆติก็จะพาด พาด พาดลงมาอยู่ที่ บริเวณบริเวณท้องนะครับบริเวณท้องขององค์พระนะครับ นะ ก็แขนแขนขวานี่คือลงลงมาแล้วก็สะบัดออกนะครับ สะบัดออกแขนงอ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 นออกนะครับ เหมือนเหมือนกันทั้งสององค์นะครับ ก็ก็จะ มีลักษณะ ที่เป็น แบบนี้นะครับนะ ดู นะฮะดู พิมพ์ ก็ ดูเกตนะครับดูเกต เกตก็จะตั้งตรงขึ้นไปนะครับแล้วก็ มวลในผมแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นร่องตรงตรงหน้าผากระหว่างหน้าผากกับมวยผมนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับก็จะ มี ความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านข้างก็จะมีรอยสับตอกนะครับนะก็จะมีมากน้อยก็ต้องมีนะครับเพราะว่า มันต้อง ต้องเป็นลายสับตอก นะครับเพราะว่าการการ การการใช้ตอกตัดนะครับตัดองค์พระก็หมายถึงการ ตอกตรึงนะครับตอกตรึงมนต์มนต์คาถาไว้ที่องค์พระไม่ให้เสื่อมนะครับ นะก็ดูความเก่านะครับเนื้อหา เนี่ย ก็จะเป็นร่องๆนะครับ ร่องๆของ ไม้ไผ่ที่ทำตอกเนี่ยครับทำตอกเนี่ย ก็ก็ตัดลงไปก็จะมีรอยครูดนะครับนะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ นะครับ เห็นคราบสีน้ำตาลนะครับเห็นคราบสีน้ำตาลก็จะเป็นว่านร้อยแปดนะครับที่ใส่ลงไปนะครับ บางองค์ก็จะเห็นเป็น เป็นลักษณะของยางไม้นะครับที่มา มาเคลือบผิวองค์พระนะครับ เพื่อรักษาผิวพระไว้นะครับให้ให้อยู่กับคู่ ให้ให้ให้อยู่ได้นานๆนะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับด้านหนึ่งนะครับก็จะมี คราบสีน้ำตาลนะครับดู ถ้าดูถ้าถ้า ถ้าศึกษานะครับศึกษาจริงๆนะครับก็จะ พระเก่านะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับนะก็ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอ จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ